สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมขับรถมาจากเมืองศรีสะเกษนะครับก่อนสิถึงบ้านคู่สอดนะครับ ผมเห็นป้ายร้านญี่ปุ่นนะครับ โกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองเพิ่นว่าเปิด เก้าโมงถึง สิบแปดนาฬิกาหยุดทุกวันจันทร์นะครับชื่อว่าฮานะบ่ครับแม่นอานะหรือฮานะนี่แหละครับพี่น้องครับแต่ภาษาอังกฤษเขียนว่าฮานะนั่นแหละครับพี่น้องครับแต่ภาษาไทยเพิ่นตัวออ่างเป็นอานะนะครับพี่น้องครับ ทางนี้ไปบ้านคู่สอดเด้อครับพี่น้องครับทางนี้ไปบ้านคู่สอดครับ ทางนี้ก็เขาเมืองศรีสะเกษเข้ามาตั้งจากตำบลหญ้าป่องแหละครับพี่น้องครับร้านเพิ่นอยู่ก่อนถึงบ้านคู่สอดนะครับ ออกจากเมืองศรีสะเกษมาประมาณห้ากิโลนะครับพี่น้องเออประมาณแปดกิโลนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างเข้าไปชมนะครับร้านเพิ่นโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ถนนสายจากบ้านเอ่อพูดละครับมาจากทางศรีสะเกษเท่ากับพานบ้านหญ้าป่องมานะครับ ก่อนถึงบ้านคูซอดนะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่สิถึงบ้านคูซอดนะครับ เป็นร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสองอยู่ทางขวามือเด้อครับ พี่น้องครับ ซื้อร้านว่าฮานะนั่นแหละครับ พี่น้องครับฮาฮานะโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ พี่น้องนี่นะตามป้ายเพิ่นมาเบิ่งเด้อครับ พี่น้องว่าเพิ่นมีของหลายปานใดเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ พี่น้องร้านฮานะโอ้สินค้าเพิ่นนี่ก็หลายอยู่นะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปคุยไปถามสอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับ พี่น้องครับใส่นอเจ้าของเพิ่นโอ้เจ้าของเพิ่นกับบ่ทันว่างนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวค่อยถามเพิ่นนะครับ พี่น้องเดี๋ยวให้ชมสินค้าของญี่ปุ่นไปก่อนนะครับ เป็นร้านญี่ปุ่นมือสองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ อยู่ออกมาจากเมืองศรีสะเกษประมาณแปดกิโลนะครับ พี่น้องประมาณแปดกิโลเส้นทางมามุ่งหน้ามายังบ้านคูซอดนะครับสิผ่านบ้านอ่าหญ้าป่องออกมานะครับ พี่น้องครับทั้งบ้านหญ้าป่องออกมาจากแถวแถวสามแยกไฟแดงแถวแถวบิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ สินค้าเพิ่นนี่ตามที่สังเกตนี่ก็มีหลายอย่างนะครับ พี่น้องครับเอาคุณละเจ้าของเอาสวัสดีครับนั่นแหละครับเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวไปล่องคุยกับเพิ่นเบิ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นขายออนไลน์นะครับ พี่น้องเพราะว่ามันอยู่นอกเมืองนะครับ พี่น้องครับทั้งนี้นี่นะครับนี่ครับบรรยากาศภายในร้านฮานะนะครับร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ
เฮ็ด
ผมมายางเบิ่งแล้วเนี่ยก็เห็นสินค้ามีหลากหลายอย่างนะครับ พี่น้องครับ อันเปิดมานานแล้วบ่ครับ คุณแม่
ไอ้นี่เฮ็ดมาโดนแล้วค่ะ แต่ว่าบ่ทันมีหน้าร้าน
โอ้นาล่าในพึ่งมีบ่ครับมองนี้ในพึ่งมีบ่ครับเนี่ย
ก็พอดี ค่ะ ค่ะ เพราะว่าสินค้าเรามันหลายขึ้น
หลายขึ้นแต่ก่อนนี่ขายเป็นออนไลน์บ่ครับ
ค่ะ ออนไลน์อย่างเดียว เพราะมันติดโควิดนำ
โอ้บานี้ก็เลยมาเปิดหน้าร้านอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะลูกค้าเพิ่นถามค่ะลูกค้าเพิ่นถามว่ามีหน้าร้านบ
ครับ ครั่บครับ
ผู้เพิ่นอยู่ในจังหวัดผู้อยู่จังหวัดใกล้เคียงค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
ก็เลยให้ลูกเปิด
เปิดหม่องนี้เนาะเปิดได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
จ้า ตั้งแต่เมษาค่ะ
ตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วก็อ่าเปิดตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับเนี่ย
เอ่อ สามโมงกว่าฮอดห้าโมงกว่า
ฮอดห้าโมงกว่าๆกับปิดเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็ถ้ามีลูกค้าบางเทื่อก็เอาอยู่หันที่บ่บ่ได้อ้อก
ครับ โอ ครับมีวันหยุดบ่ครับเนี่ย
วันจันทร์ค่ะหยุดทุกวันจันทร์
อ๋อหยุดทุกวันจันทร์เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านั่นแหละครับพี่น้องครับมาเบิ่งสินค้าในร้านเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ โอ้มีหลากหลายชนิดคือกันเนาะครับเนาะสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยคือกันบ่ครับเนี่ย สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ พี่น้องครับคอนเทนเนอร์มาเลยเพิ่นว่า จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับผู้ใดมักของสินค้ามือสองของญี่ปุ่นนะครับกลับมาชมได้นะครับอยู่ถนนเส้นจากอ่าพูดแล้วครับมาทางหยาป่อง ออกมาจากเมืองศรีสะเกษประมาณ แปด กิโลนะครับก่อนสิถึงบ้านคู่สอดด้วยครับพี่น้องเป็นร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะครับ พี่น้องครับซื้อร้านว่าฮานะครับพี่น้องครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ